ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ ตอนที่สอง การปฏิวัติมนุษย์ บทที่สิบห้า ความศรัทธาเพื่อฟันฝ่าความยากลำบาก การละทิ้งสภาพชั่วคราว และปรากฏตัวตนแท้จริงของสมาคมโซคา ต้นปีคริสตศักราช สองพันแปด ตอนที่อาจารย์อิเคดะ เพิ่งอายุ แปดสิบ ปี ท่านเรียกร้องให้สมาชิกทั้งหลายตื่นรู้ในภาระหน้าที่พื้นฐานของตนเอง และเอาชนะความยากลำบากทั้งปวง เพื่อละทิ้งสภาพชั่วคราว และปรากฏตัวตนแท้จริง ในชีวิตตัวเอง ท่านย้ำว่า นี่มีความหมายสำคัญต่อสมาคมโซคาโดยรวม ที่จะละทิ้งสภาพชั่วคราว และปรากฏตัวตนแท้จริง เดือนพฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากที่อาจารย์โจเซอิโทดะ แก้ไขปัญหาธุรกิจได้แล้ว และเข้ารับตำแหน่งประธานสมาคมโซคา ท่านที่สอง ท่านประกาศว่าสมาคมโซคาได้ละทิ้งสภาพชั่วคราว และปรากฏตัวตนแท้จริง ท่านอธิบายว่านี่เป็นเพราะสมาชิกสมาคมโซคาโดยรวมตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งถึงตัวตนของพวกเขาที่เป็นโพธิสัตว์จากพื้นโลก และยืนหยัดขึ้นมาร่วมต่อสู้เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล ขณะที่ถูกคุมขังในเรือนจำ อาจารย์โทดะตระหนักว่าท่านคือโพธิสัตว์จากพื้นโลก ตอนแรกมีเพียงท่านเท่านั้นที่ตื่นรู้เรื่องนี้ ทว่าในภายหลังลูกศิษย์ทั้งหลายที่ร่วมตระหนักถึงภาระหน้าที่ของโพธิสัตว์จากพื้นโลก ก็ลุกขึ้นต่อสู้เคียงข้างท่าน การละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนแท้จริงของบรรดาลูกศิษย์คือหัวใจของการละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนแท้จริง ของสมาคมโซคา อาจารย์โทดะย้ำว่า จงมาเข้าใจภาระหน้าที่ของชีวิตของพวกคุณ ด้วยการนำคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนิน มาปฏิบัติอย่างแท้จริง การเข้าใจภาระหน้าที่ของตนด้วยสมอง กับการเข้าใจภาระหน้าที่ของตนด้วยประสบการณ์จริง เป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ลูกศิษย์เพียงหนึ่งคนที่พยายามต่อสู้ด้วยจิตใจเดียวกับอาจารย์ จะปลุกเร้าทุกคนได้ ข้าพเจ้าต่อสู้อย่างดุเดือด ในฐานะศิษย์แท้คนนั้น ข้าพเจ้าคอยช่วยเหลืออาจารย์ผู้มีพระคุณ แผ่ขยายการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล และเปิดเส้นทางสู่ชัยชนะ ข้าพเจ้าอยู่แนวหน้าในการทำให้เป้าหมาย การเพิ่มสมาชิก เจ็ดแสนห้าหมื่น ครอบครัวในช่วงชีวิตของอาจารย์โทดะสำเร็จเป็นจริง ข้าพเจ้าทำให้วิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของท่านในการส่งเสริมสันติภาพ วัฒนธรรม และการศึกษาปรากฏเป็นจริง พร้อมทั้งแผ่ขยายปรัชญาและอุดมคติอันยิ่งใหญ่ ในการเคลื่อนไหวของพวกเราไปทั่วโลก ลูกศิษย์ที่ละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนแท้จริง ดังที่อาจารย์ผู้มีพระคุณสอน ได้สร้างสมาคมโซคาที่รุ่งเรืองในวันนี้ เขาเป็นคนที่ทำให้สิ่งที่สัญญาไว้สำเร็จเป็นจริงเสมอ นี่คือการประเมินผลของอาจารย์โทดะที่มีต่อข้าพเจ้า ซึ่งนับเป็นที่มาของความภาคภูมิใจและเกียรติยศสำหรับข้าพเจ้า เราเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมจึงมีชีวิตอยู่ เมื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงภาระหน้าที่พื้นฐานในชีวิต เราจะสามารถนำพลังอันยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดออกมา นักคิดทั่วโลกให้ความสนใจต่อความพยายามที่จะเสริมพลังความเข้มแข็ง แก่ผู้คน โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว หนึ่งในนั้นคือ อันวาลัน เค ชาวดูรี อดีตรองเลขาธิการสหประชาชาติ ท่านชื่นชมสมาคม ในเรื่องการดึงด้านที่ดีที่สุดของแต่ละคนออกมา ผ่านความเชื่อมั่นที่ว่าทุกคนมีพร้อมศักยภาพที่จะเอาชนะ แม้กระทั่งความยากลำบากที่หนักหนาที่สุด ข้าพเจ้าขอประกาศว่า ถึงเวลาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ที่สมาคมโซคาจะละทิ้งสภาพชั่วคราว และปรากฏตัวตนแท้จริง ข้าพเจ้าขอกล่าวกับพวกท่าน มิตรสหายของข้าพเจ้าว่า จงเริ่มการต่อสู้ท้าทายครั้งใหม่ ราวกับว่าท่านได้เกิดใหม่อีกครั้งแล้ว จงเป็นราชสีห์ จงเป็นราชสีห์ และมีชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า จงดำเนินชีวิตไปพร้อมกัน เพื่อเหตุอันยิ่งใหญ่และสูงส่งของการเผยแผ่ธรรมไพศาล จากบทความชุด แสงแห่งศตวรรษของมนุษยชาติ ฉบับภาษาญี่ปุ่น ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เซเคียว ฉบับวันที่ เก้า มกราคม ปีคริสตศักราช สองพันแปด พลังในการเปลี่ยนพิษเป็นยา หัวข้อนี้มาจากบทประพันธ์เรื่อง ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ ชินิจิ ยามาโมโตะ ตัวเอกของเรื่อง หรือตัวละครที่หมายถึงอาจารย์อิเคดะ ไปเยือนอาคารสมาคม อาคิตะ เมื่อเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อส่งเสริมกำลังใจ สมาชิกทันทีหลังจากพายุฝนสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปทั่วพื้นที่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น ผมเสียใจมากที่ทราบข่าวว่าพวกคุณได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ชินิจิกล่าว ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง สิ่งสำคัญคือจากนี้ไปพวกคุณจะทำอะไร จะท้อแท้ และปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความสิ้นหวังกระนั้นหรือ หรือจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสที่จะแสดงข้อพิสูจน์ทางความเป็นจริงของความศรัทธา และลุกขึ้นอีกครั้งอย่างกล้าหาญ โดยตัดสินใจว่าจะไม่พ่ายแพ้ ความตั้งใจที่อยู่ภายในชีวิตคือ สิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข ตลอดชีวิตของเราย่อมต้องเผชิญความทุกข์ยากทุกรูปแบบ ไม่เพียงภัยธรรมชาติ แต่ยังมีเรื่องอื่นๆ เช่น การล้มละลาย การว่างงาน ความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ และการเสียชีวิตของบุคคลผู้เป็นที่รัก ไม่มีชีวิตของใครราบรื่น สมบูรณ์แบบไปตลอด อันที่จริง ชีวิตคือบททดสอบ และความยากลำบากที่ไม่มีที่สิ้นสุด และคงไม่ใช่การกล่าวเกินจริงว่า การเผชิญความยากลำบากแท้จริงแล้ว ก็คือสิ่งที่เรียกว่าชีวิต เช่นนั้นแล้ว คำถามก็คือ ทำอย่างไรจึงจะไม่พ่ายแพ้ต่อบททดสอบเหล่านี้ และประดับประดาชีวิตด้วยชัยชนะ พุทธธรรมสอนแนวคิดเรื่องเปลี่ยนพิษเป็นยา ตามหลักการนี้ เราสามารถเปลี่ยนแม้กระทั่งสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ให้เป็นบุญกุศล และความสุขได้ด้วยความศรัทธา เราต้องมั่นใจในเรื่องนี้อย่างถึงที่สุด จากอีกมุมมองหนึ่ง หลักธรรมนี้กำลังบอกว่า เพื่อที่จะได้รับยาแห่งโลกพุทธะ ยาแห่งความสุขสมบูรณ์ เราต้องมีชัยชนะต่อพิษแห่งความทุกข์ กล่าวคือ ความทุกข์เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้ดอกไม้แห่งความสุขเบ่งบาน เมื่อเป็นเช่นนั้น เราไม่ควรกลัวความยากลำบาก แต่ควรเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญ พวกเราทุกคนคือโพธิสัตว์จากพื้นโลก ผู้มีสภาพชีวิตพุทธะ เราปรากฏขึ้นมาในโลกใบนี้ เพื่อนำผู้คนทั้งหลายในสมัยธรรมปลายไปสู่การบรรลุพุทธภาวะ เราจะไม่มีวันพบทางตัน การไม่มีความสุข ไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ แต่เกิดจากตัวเราเองที่สิ้นหวังและคิดลบ นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือ การตระหนักว่าความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่ในขณะนี้มีความหมายลึกซึ้ง ถ้าคุณทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาตินี้ ฟื้นฟูชีวิตขึ้นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ก็จะเปลี่ยนพิษเป็นยา และแสดงความยิ่งใหญ่ของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมได้ นั่นคือจุดมุ่งหมายของการต่อสู้ที่พวกคุณกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ โปรดถ่ายทอดข้อความนี้ของผมไปยังเพื่อนสมาชิกทั้งหลายว่า จงอย่ายอมแพ้ ผมหวังว่าพวกคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ และแสดงชัยชนะ ผมจะส่ง daimoku จากใจมาให้อย่างต่อเนื่อง จากบทประพันธ์เรื่อง ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ เล่ม สิบหก บททยาน ส่งเสริมกำลังใจสมาชิก ผู้ประสบภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติกำลังเกิดบ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้นทั่วโลก ในช่วง สองถึงสาม ทศวรรษมานี้ ประเทศญี่ปุ่นเผชิญเหตุการณ์หายนะอย่างหนักมากเป็นพิเศษ สองครั้งคือ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ฮันชิน เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งส่งผลกระทบแก่ภูมิภาคคันไซ และเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิที่ภูมิภาคโทโฮคุ เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ฮันชิน อาจารย์อิเคดะเลื่อนกำหนดการเดินทางไปบรรยายครั้งสำคัญที่ต่างประเทศ เพื่อจะได้อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ แม้กระทั่งหลังจากเดินทางออกนอกประเทศ ท่านก็ยังเขียนข้อความถึงสมาชิกเหล่านั้นอยู่เนืองๆ ขณะอยู่บนเครื่องบิน หลังจากเสร็จสิ้นการบรรยาย ท่านรีบเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นทันที และตรงไปที่พื้นที่คันไซ ซึ่งท่านอยู่แนวหน้าในการให้ความช่วยเหลือ และส่งเสริมกำลังใจ เช่นเดียวกัน หลังเกิดภัยพิบัติที่โทฮุคุ อาจารย์อิเคดะก็ส่งข้อความมากมายนับไม่ถ้วนถึงสมาชิก ทุกภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบ ข้อความที่คัดเลือกมานี้ยังเป็นการส่งเสริมกำลังใจแก่ทุกคนที่ได้รับผลกระทบ เนื่องด้วยโศกนาฏกรรมภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลก หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ฮันชิน ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายแก่โกเบและพื้นที่โดยรอบเมื่อเดือนที่แล้ว วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทุกวันข้าพเจ้าอธิษฐานให้ผู้เสียชีวิต ข้าพเจ้ามิได้สวด อธิษฐานให้สมาชิกสมาคมโซคาเท่านั้น แต่อธิษฐานให้ทุกคนในพื้นที่นั้น พระนิชิเรนไดชุนินกล่าวถึงลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งถึงแก่กรรมว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ เขาคือพระพุทธะ ขณะที่มีชีวิต และตอนนี้คือพระพุทธะในยามที่เสียชีวิต เขาเป็นพระพุทธะทั้งในขณะที่มีชีวิตและในยามที่เสียชีวิตแล้ว ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มสี่ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขอให้มั่นใจว่าผู้วายชน บุคคลอันเป็นที่รักกำลังเฝ้ามองท่านและครอบครัว และแน่นอนว่าพวกเขาจะกลับมาเกิดโดยเร็ว สิ่งสำคัญคือพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่จะต้องมีความหวังและมีความสุข เนื่องด้วยเกิดตายไม่เป็นสอง ความสุขของเราจะมอบความปิติยินดีแก่ผู้วายชน บุคคลอันเป็นที่รัก และขณะเดียวกัน ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขาอยู่ในสภาพชีวิตพุทธะ ในทางกลับกันหากปล่อยให้ตนเองพ่ายแพ้ต่อความโศกเศร้า บุคคลอันเป็นที่รักซึ่งจากไปแล้วก็จะรู้สึกเสียใจ ขอให้จำไว้เสมอว่าเราทุกคนเป็นพระพุทธะทั้งในขณะที่มีชีวิตและในยามที่เสียชีวิต เราอยู่ด้วยกันและเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ พุทธธรรมสอนหลักธรรมเรื่องเปลี่ยนพิษเป็นยา ความศรัทธาของเราทำให้ยึดความเชื่อที่ว่าเมื่อเหตุการณ์ที่ชั่วร้ายครั้งใหญ่เกิดขึ้น เรื่องดีที่ยิ่งใหญ่จะตามมา ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบเก้า สัทธรรมปุณฑริกสูตรรับประกันว่า ฤดูหนาวเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิอย่างแน่นอน ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มสี่หน้าสามร้อยสิบแปด คำสอนแห่งธรรมมหัศจรรย์มีเพื่อปัจจุบันและอนาคต การให้คุณค่ากับแต่ละวันของชีวิต โดยตระหนักถึงความล้ำค่าของชีวิต คือวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของพุทธธรรม พระนิชิเรนไดโชนินสอนว่าชีวิตคือทรัพย์สมบัติอันดับหนึ่งในบรรดาทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้าพเจ้าหวังว่าตราบใดที่ยังมีชีวิต ท่านจะสามารถรู้สึกได้เสมอในจิตใจว่าชีวิตเป็นดั่งทรัพย์สมบัติล้ำค่า ที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติทั้งปวงในจักรวาล และขอให้จำไว้ว่าพลังความศรัทธาในธรรมมหัศจรรย์ จะทำให้ทรัพย์สมบัตินั้นเปล่งประกายเจิดจรัสไร้ขอบเขต พระนิชิเรนไดโชนินยังยืนยันว่าการบำเพ็ญเพียรหนึ่งร้อยปีในดินแดนสุขาวดีไม่อาจเทียบได้กับบุญกุศลที่ได้รับจากการปฏิบัติหนึ่งวันในดินแดนสกปรก ธรรมานิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้าเจ็ดร้อยสามสิบหก พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าการปฏิบัติพุทธธรรมเพียงวันเดียวในดินแดนสกปรกที่เต็มไปด้วยความทุกข์นี้นำมาซึ่งบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่กว่า การปฏิบัติพุทธธรรมเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีเต็มในดินแดนสุขาวดีอันเป็นดินแดนที่ปราศจากความเจ็บปวดและความทุกข์โศก พระนิชิเรนไดโชนินกำลังกล่าวถึงบุญกุศลมหาศาลของการปฏิบัติศรัทธาในสมัยธรรมปลาย และคำพูดของท่านก็เน้นว่าการพยายามต่อสู้ในสถานที่ที่ท้าทายและต้องทุ่มเทอย่างหนักนั้นสูงส่งเพียงใด ชีวิตคือการต่อสู้ท้าทาย และความภาคเพียร ชีวิตในแต่ละวันของสมาชิกสมาคมโซคา นำมาซึ่งความสมปรารถนาที่ยิ่งใหญ่และบุญกุศลเหลือคณานับ จากบทสนทนากับตัวแทนภูมิภาคคันไซ ฉบับภาษาญี่ปุ่น ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เซเคียว ฉบับวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อปีคริสตศักราช สองพัน หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ฮันชิน ห้า ปี อาจารย์อิเคดะไปเยือนศูนย์วัฒนธรรมนางาตะ ที่เขตนางาตะ จังหวัดโกเบ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดจากภัยพิบัติครั้งนั้น ท่านนำสวดทำวัตรและอธิษฐานเพื่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทั้งยังส่งเสริมกำลังใจสมาชิกอย่างอบอุ่น นอกจากนั้นท่านยังบรรเลงเปียโนในบทเพลงไดนันโค ซึ่งมีความผูกพันลึกซึ้งกับพื้นที่นี้ ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่นางาตะกลับมาเป็นปกติถึงเพียงนี้แล้ว กระนั้นก็มั่นใจว่ายังมีความท้าทายที่เป็นบททดสอบอีกมากรอทุกท่านอยู่ ข้าพเจ้าจะให้การสนับสนุนทุกท่านต่อไป และจะสวด daimoku ให้ทุกท่าน ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิต ขอให้มั่นใจว่าเพื่อนสมาชิกทุกคนและบุคคลอันเป็นที่รักที่เสียชีวิตในภัยพิบัติครั้งนี้ จะกลับมาร่วมเคลื่อนไหวเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลอีกอย่างแน่นอน ชีวิตคือการต่อสู้ เป็นการต่อสู้เพื่อความสุข ทว่าความสุขมิใช่เพียงแค่การไร้ซึ่งความยากลำบาก พุทธธรรมสอนว่าความทุกข์ที่เราเผชิญในฐานะมนุษย์นำไปสู่การรู้แจ้ง พระนิชิเรนไดชุนินเขียนว่าไม่มีความสุขที่แท้จริงสำหรับมนุษย์ นอกจากการสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ เล่มหนึ่ง หน้าหกร้อยแปดสิบเอ็ด ทุกคนมีปัญหาและความวิตกกังวล ทุกคนเผชิญเคราะห์ร้ายและความทุกข์ที่หนักที่สุดในชีวิต คือความตาย ความตายคือโชคชะตา หรือจะเรียกว่าชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกหนีของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม ขอให้จำไว้ว่า เมื่อสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว และพยายามต่อสู้เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล ชีวิตของเราย่อมมีพร้อมธรรมมหัศจรรย์ การปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ทำให้เราสามารถหล่อหลอมตัวตนที่แข็งแกร่ง ซึ่งไม่มีสิ่งใดทำลายได้ ทั้งยังพัฒนาความสามารถและพลังที่จะเอาชนะ ความยากลำบาก หรือเคราะห์ร้าย ด้วยใจสงบ เมื่อเราตาย ชีวิตจะกลับไปหลอมรวมเข้ากับชีวิตของจักรวาล และอยู่ในจังหวะเดียวกับธรรมมหัศจรรย์ และเดินหน้าต่อไปบนวิถีแห่งความสุข ธรรมมหัศจรรย์มอบพละกำลังในการดำเนินชีวิตอย่างถึงที่สุด พระนิชิเรนไดชุนินให้การรับรองว่า ผู้ที่ยึดถือธรรมมหัศจรรย์จะเยาว์วัยขึ้น ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มสี่ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นขอให้บทสนทนาของชีวิต ท่านจงสดใสและมีชีวิตชีวา ดุจเดียวกับสีสันที่สดใสของฤดูเก็บเกี่ยว หรืออาทิตย์อัสดงอันเจิดจรัส พระนิชิเรนไดชุนินกล่าวว่า นัมเมียวโฮเรงเงเคียว คือความปิติยินดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาความปิติยินดีทั้งหลาย บันทึกคำสอนปากเปล่า ฉบับภาษาอังกฤษ หน้าสองร้อยสิบสอง ขอจงร่าเริงสดใส ไม่มีผู้ใดเข้มแข็งไปกว่าคนที่ร่าเริงสดใส ขอให้ดำเนินชีวิตพร้อมกับจิตใจที่ทรหด ซึ่งจะข้ามพ้นทุกสิ่งไปได้ ขอให้ดำเนินชีวิตไปพร้อมกัน ข้าพเจ้าสวด daimoku ให้ท่านเสมอ แล้วพบกันใหม่ จากคำปราศัยสำหรับพิธีสวดมนต์ที่ระลึก ณ ศูนย์วัฒนธรรม นางาตะ จังหวัดเฮียวโงะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช สองพัน หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหว และสึนามิที่โทฮุคุ ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทุกท่านที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว และสึนามิที่สร้างความเสียหายรุนแรงในพื้นที่โทฮุคุ เมื่อ ห้า วันก่อน วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ทำให้ยังมีคนมากมายที่สูญหาย และไม่ทราบชะตากรรม ข้าพเจ้าเห็นภาพความเหนื่อยล้าของทุกท่าน ข้าพเจ้ากับภรรยา คุณคาเนโกะ พร้อมทั้งสมาชิกทั่วประเทศญี่ปุ่นและทั่วโลกกำลังสวด daimoku อย่างสุดหัวใจให้ทุกท่าน พวกเราอธิษฐานอย่างแข็งขันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และความอยู่ดีมีสุขของท่าน และอธิษฐานขอให้พระพุทธะและโพธิสัตว์ทั้งหลายให้การปกป้องคุ้มครองทุกท่านอย่างถึงที่สุด นอกจากนี้ขอขอบคุณทุกท่านจากใจที่ได้ทุ่มเทตนเองโดยไม่เห็นแก่ตัวในการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ท่านกำลังทำหน้าที่เป็นเสาหลัก ที่ให้การสนับสนุนแก่ชุมชนในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ทาคุโบคุ อิชิคาวะ กวีหนุ่มที่มีชื่อเสียง ผู้มีภูมิลำเนาอยู่ที่โทฮุคุ ประกาศว่า การช่วยเหลือคนคนหนึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นผู้ปกครองประเทศ ข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพและขอบคุณทุกท่านอย่างสุดซึ้ง พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า แม้จะเผชิญภัยและพิบัติต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็ไม่อาจทำลายจิตใจหรือความนึกคิด อันเป็นแก่นแท้ภายในชีวิตได้ อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มสอง หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายทรัพย์สมบัติของจิตใจ ความยากลำบากทุกชนิดเป็นเพียงบททดสอบให้เราฟันฝ่า เพื่อจะได้มีความสุขนิรันดร์ การปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน การศรัทธาต่อธรรมมหัศจรรย์ ทำให้เราเปลี่ยนพิษเป็นยาได้อย่างแน่นอน ข้าพเจ้าอธิษฐานอย่างจริงจัง ให้บุคคลผู้เป็นที่รัก ทุกคนที่เสียชีวิต ทั้งคนในครอบครัวและมิตรสหาย เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนัก อย่างไรก็ตาม ชีวิตเป็นนิรันดร์ ด้วยการสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียว เราจะสามารถก้าวข้าม ขอบเขตของการเกิดและการตาย เพื่อเชื่อมกับผู้ที่จากไปแล้ว ด้วยสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งของท่านกับธรรมมหัศจรรย์ แน่นอนว่าผู้วายชนและมิตรสหายผู้เป็นที่รักของท่าน จะได้รับการโอบอุ้มจากเทพสวรรค์ บรรลุพุทธภาวะและเกิดใหม่โดยเร็ว ณ ที่ใดที่หนึ่งใกล้ๆท่าน นี่คือคำสอนที่สำคัญที่สุดของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ช่วงที่พระนิชิเรนไดโชนินมีชีวิต แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในสมัยโชกะ เมื่อเดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด สร้างความเสียหายอย่างหนักชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยความเศร้าใจเมื่อเห็นความเจ็บปวดและความทุกข์ของประชาชน และท่ามกลางพิบัติรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พระนิชิเรนไดโชนินจึงเริ่มเขียน บทนิพนธ์เรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้อง เพื่อให้ประเทศเกิดสันติ เพื่อชูธงแห่งสันติภาพ และความเที่ยงธรรมสำหรับมวลมนุษยชาติ ท่านรับรองกับพวกเราว่า เมื่อเหตุการณ์ชั่วร้ายครั้งใหญ่เกิดขึ้น เรื่องดีที่ยิ่งใหญ่จะตามมา ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า วันนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม เป็นวันที่อาจารย์ผู้มีพระคุณ อาจารย์โจเซอิโทดะ ประธานสมาคมโซคาท่านที่สอง มอบหมายให้เหล่าผู้สืบทอดยุวชน ดำเนินการเผยแผ่ธรรมไพศาล เพื่อขจัดความทุกข์ให้หมดสิ้นไปจากโลกนี้ บัดนี้ขอให้พวกเรา ข้ามพ้นภัยพิบัติครั้งใหญ่นี้ด้วยชัยชนะ โดยปลุกเร้าปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลให้เข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้นไป พลางสนับสนุนและส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกันอย่างสุดหัวใจ ข้าพเจ้าอธิษฐานอย่างเข้มแข็ง และร้องบอกพวกท่านแต่ละคนว่า จงอย่ายอมแพ้อย่างเด็ดขาด จงกล้าหาญ จงมีความหวัง จากสารแด่สมาชิกโทฮุคุ หลังเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิที่โทฮุคุ ฉบับภาษาญี่ปุ่น ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เซเคียว ฉบับวันที่ สิบหก มีนาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ครบสองปีเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิที่โทฮุคุ อาจารย์อิเคดะแสดงความชื่นชมต่อสมาชิกผู้เพียรพยายามอย่างกล้าหาญที่จะฟื้นฟูชีวิตภายหลังเหตุการณ์ภัยพิบัติ สิ่งที่ถูกทำลายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิที่โทฮุคุ เมื่อเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด อันเป็นภัยพิบัติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีค่ามากเท่ากับทรัพย์สมบัติทั้งปวงในจักรวาล ตัวเลขผู้สูญหายมาก จนไม่อาจจินตนาการได้ ทุกคนหวังว่าสมาชิกในครอบครัว เพื่อนสนิท และเพื่อนสมาชิกอันเป็นที่รัก จะกลับมาหาพวกเขา และให้บ้านเกิดเมืองนอนที่ตนรัก กลับสู่สภาพเดิม ทันทีที่เกิดภัยพิบัติ จิตใจของข้าพเจ้าแหลกสลาย ด้วยความเศร้า ข้าพเจ้ารับรองกับสมาชิกที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยว่า จากคำสอนพุทธธรรมที่ไม่ผิดพลาด ไม่มีสิ่งใดทำลายทรัพย์สมบัติของจิตใจได้ ข้าพเจ้าประทับใจอย่างสุดซึ้งที่ ท่าน มิตรสหาย ในพื้นที่โทฮุคุ มีชีวิตรอด และดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความวิริยะภาคเพียร และความแข็งแกร่งเช่นนี้ สิ่งที่ท่านทำ นั้นยืนยันว่า ท่านมีภาระหน้าที่สูงส่ง และมหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อ ขณะที่ท่านยังคงดำเนินชีวิตต่อไปอย่างกล้าหาญ ผู้วายชนซึ่งเป็นบุคคลอันเป็นที่รักจะยังคงอยู่ในจิตใจของท่าน ข้ามพ้นการเกิดและการตาย พระนิชิเรนไดโชนินเขียนไว้อย่างจริงจังว่า อาตมาไม่รู้ว่าตนเองหรือคนอื่นจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน แต่อาตมาจะอยู่กับท่านในเวลาที่ท่านเสียชีวิต และนำทางท่านจากชาตินี้ไปยังชาติหน้าอย่างแน่นอน ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า เก้าร้อยหกสิบห้า พระนิชิเรนไดโชนิน พระพุทธแห่งสมัยธรรมปลาย กำลังเฝ้ามองทุกท่านที่พยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างน่าชื่นชม รวมทั้งเพื่อนสมาชิกและบุคคลอันเป็นที่รักผู้จากไป ด้วยสายตาที่เมตตากรุณา ท่านให้การปกป้องทุกท่าน อย่างแน่วแน่โดยไม่มีข้อยกเว้น ในฐานะผู้ปฏิบัติศรัทธาที่ยึดมั่นธรรมมหัศจรรย์อันเป็นนิรันดร์ ชีวิตของเราก็คือการเดินทางอันแสนวิเศษ แห่งความเป็นนิรันดร์ ความสุข ตัวตน และความบริสุทธิ์ พร้อมกับพระนิชิเรนไดโชนินเสมอทั้งในขณะที่มีชีวิตและในยามที่เสียชีวิต จากบทความชุด เส้นทางอันยอดเยี่ยมสู่ชัยชนะ ฉบับภาษาญี่ปุ่น ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เซเคียว ฉบับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม